สวัสดีค่ะ จากเพจเหรียญโปรยทาน by save นะคะสำหรับวันนี้นะคะเซฟก็จะมาสอนทำเหรียญโปรยทานถุงอิ่มบุญหวานหวานยั่วๆจ้า แบบนี้ค่ะ น่ารักไหมคะ หวานแหววมากเลย ด้านบน ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้า แบบนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัสดุอุปกรณ์การทำและวิธีทำกันนะคะ ก่อนเริ่มนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์การทำกันเลยจ้า สำหรับอุปกรณ์การทำของเรานะคะ ก็จะมีริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นตัวนี้นะคะจะเป็นอ่าเรียกว่าริบบิ้น glitter นะคะของตาเพชรคู่นะคะ เป็นสีทองกับสีชมพูนะคะ ทอง glitter กับชมพู glitter จริงๆจะมีทั้งหมดเกือบสามสิบสีได้เลยนะคะ แต่ว่าเราคัดมาสองสีเพื่อโชว์นะคะ แต่ถ้าใครอยากเลือกสีก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าสีเยอะมากกล้องเก็บไม่หมดนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นดอกระบายค่ะ ดอกระบายลูกไม้ตัวนี้จะเป็นไซส์จัมโบ้ค่ะ จะใหญ่กว่าถุงอิ่มซับนะคะ ตัวถุงอิ่มบุญจะใช้เป็นไซส์จัมโบ้ถุงอิ่มซับจะใช้เป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็หยดน้ำค่ะ หยดน้ำจะเลือกเป็นหยดน้ำมุกนะคะ แล้วก็ดิ้นค่ะ ดิ้นสีขาวเหลือบลุ้งนะคะ แบบนี้นะคะ ดิ้นตัวนี้ใครจะใช้สีอะไรก็ได้ตามความชอบเลยนะคะอ่าแล้วก็เรซินดอกไม้ค่ะสำหรับตกแต่งตัวนี้ก็ใครจะชอบแบบไหนก็สามารถตกแต่งได้ตามความชอบได้เลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีตลอดนะคะ ตัวนี้นะจะเปลี่ยนแปลงไปตามรอบนะคะ อ่าแล้วก็สุดท้ายนะคะนี่ค่ะจะเป็นตัวนี้ค่ะ ปอมปอมเส้นตัวนี้ค่ะ นะคะ เลือกเลือกได้อันนี้ก็จะมีสีแต่ว่าที่ที่ลงติดร้านเลยก็คือสีขาวนะคะ เพราะว่าใช้บ่อยแล้วก็ใช้ได้กับทุกสีเลยใช้ได้หลายชิ้นงานเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะจำนวนสี่เส้นเนาะเป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ ตัวนี้นะ ใครแต่ตัวยี่สิบเจ็ดนิ้วเนี้ยคือตัวนี้สามารถทำได้สองทรงทำให้ใส่เหรียญที่หลังได้แล้วก็ ใส่เหรียญทีหลังไม่ได้ ตัวที่เซฟจะสอนจะเป็นแบบใส่เหรียญทีหลังไม่ได้นะคะ เพราะว่า ทรงมันจะดูอวบอิ่ม กว่านะคะ ก็สมชื่อนะ ทรงมันจะดูกลมกว่า แล้วก็ ลายตรงเนี้ยมันจะดูเนี้ยบกว่าแบบแบบสอดเหรียญทีหลังได้ แต่ถ้าใครอยากประหยัดริบบิ้น จะทำแบบใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ อ่าโอเคค่ะ ตัวนี้นะ ตัดความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ใครทำกุหลาบตูมเป็นแล้วนะคะ ยิ้มหวานเลยนะคะ ใครทำกุหลาบตูมเป็นแล้วยิ้มหวานเลย ทำกุหลาบตูมรอเลยนะคะ ใครยังทำไม่เป็นมาดูกันนะคะ ตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านพับครึ่งนะคะ เอามาคล้องแบบนี้ค่ะ ต่อไป เส้นที่สามคล้องขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าไปอีกเส้นหนึ่งอ้อมไปด้านหลังแล้วสอดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ให้กระชับแบบนี้อ่ะโอเคก็จะเป็นการขึ้นฐานสี่แบบนี้เนาะเสร็จแล้วนะคะ เอาเส้นนี้นะคะฝั่งขวามือชับเฉียงขึ้นไปด้านบน นี้ เส้นนี้พาดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นต่อไป พาดเฉียงมานั่นก็คือการขึ้นฐานนั่นเองนะคะ พาดไป อ่ะก็จะได้เป็นลักษณะนี้ออกมานะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะเริ่มด้วยการทำลูกส้มนะคะอ่ะริบบิ้นขึ้นมาจึ๊บ นะคะจับให้ห่างประมาณนี้นะคะเส้นที่สองนะคะเอาขึ้นไปทับเอานิ้วโป้งตัวนี้ประคองไว้นะคะ เส้นที่สามนำขึ้นไปทับแบบนี้นะคะอย่าปล่อยให้หลุดนะจับไว้แต่ไม่ได้ต้องแบบจับเกร็งแน่นจนขนาดนั้นนะคะแค่แบบประคองไว้นะคะเส้นที่สี่เอาขึ้นไปทับนะคะแล้วให้ปล่อยเส้นที่หนึ่งเส้นในสุดลงปล่อยลงไปเลยนะคะ เอาเส้นที่ห้าขึ้นไปทับ นะคะ ปล่อยเส้นในสุดลง เส้นที่หกเอาขึ้นไปทับ นะคะ ปล่อยเส้นในสุดลงก็คือเราเอานิ้วปล่อยลงไปนะคะเส้นที่เจ็ดขึ้นไปทับ ปล่อยเส้นในสุดลงนะคะเส้นที่แปดเอาขึ้นไปทับ ปล่อยเส้นในสุดลงนะคะแล้วก็จะเหลือทั้งหมดสามเส้นนะคะเดี๋ยวเราซูมห่างนิดนึงลืม นะคะก็จะเหลือทั้งหมดสามเส้นอ่ะนะคะ นี้อ่ะเธอไปหน่อย โอเค นะคะเส้นที่หนึ่งนะคะ จับสอดออกที่ช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ปึ๊บอ่าเส้นที่สองสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งนะคะไปออกช่องที่สองแบบนี้ค่ะ หนึ่งสอง อ่ะ และเส้นสุดท้ายนะคะเส้นที่สามสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สาม หนึ่งสองสามแบบนี้ อ่าเสร็จแล้วก็จะได้เป็นทรงลูกส้มแบบนี้นะคะก็ทำการดึงค่อยๆดึงนะคะให้กระชับไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ ดึงดึงดึงเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการเราก็ทำการใส่เหรียญนะคะลงไปแบบนี้ค่ะ อันนี้สำหรับเป็นวิธีสำหรับคนจะใส่เหรียญทีหลังก็ได้ด้วยนะคะ ใส่เหรียญไปอันนี้เซฟจะใส่เหรียญก่อนเซฟจะทำแบบใส่เหรียญ ไม่ได้ใส่กระพลลงไป นะคะเพื่อรูปทรงที่สวยงาม ใช้ริบบิ้นยาวกว่านิดหน่อยแต่เขาจะดูแบบอวบและเรียบกว่า นะคะ ก็ดึงให้กระชับพอถูกใจแล้วนะคะพลิกกลับมาค่ะนะคะพลิกกลับมา พลิกกลับมาเลย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะคะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะนับวนไปทางซ้ายนะคะหยิบเส้นที่นับเส้นที่หยิบขึ้นมาไม่นับนะคะเราจะเริ่มนับจากเส้นถัดไปหนึ่ง สอง สามพาดข้ามสามเส้น นะคะอ่าต่อไปวนทางซ้ายนะหนึ่ง สอง สามพาดข้ามสามเส้น หนึ่ง สอง สามพาดข้ามสามเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สามพาดข้ามสามเส้น หนึ่ง สอง สามพาดข้ามสามเส้นอ่ะพอเหลือสามเส้นสุดท้ายนะให้เอาเส้นที่หนึ่ง มาสอดออกที่ช่องที่หนึ่ง นะคะปึ๊บสอดออกไปเลยนะคะเส้นต่อไปนะคะสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งนะคะไปออกช่องที่สอง หนึ่ง สองแบบนี้ อ่ะเส้นสุดท้ายค่ะสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สาม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ทำทำการดึงให้กระชับไม่ต้องแน่นหรือหลวมจนเกินไปจริงๆขั้นตอนนี้นะคะไม่ไม่ต้องกระชับมากเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราสอดอีกด้านหนึ่งนะคะเขาจะล็อกให้เองอัตโนมัตินะอ่าเสร็จแล้วพลิกกลับมาหนึ่งครั้งค่ะ อ่าเราแหวกออกเลยหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะขึ้นมาแบบนี้ นะคะจับ บิดแบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้นให้เป็นลักษณะแบบนี้จับปลายบิดมานะคะแล้วสอดตรงเข้าหาตัวเองแบบนี้ นะคะ ดึงคล้อง ขั้นตอนนี้นะคะขั้นตอนนี้ถ้าใครจะทำใส่เหรียญทีหลังได้ต้องทำตั้งแต่รอบเมื่อกี้นะคะแต่อันนี้เราจะสานเป็นลูกส้มก่อน ดึงให้กระชับ ปึ๊บ เส้นต่อไปวนแบบนี้นะคะสอดเข้านี่ค่ะมันจะมีช่องด้านในอยู่นะตรงตัวเลยเราเราใช้เส้นนี้เราก็จะออกสอดออกที่เส้นนี้นะคะ แบบนี้ปึ๊บ อ่ะสอดเข้าด้านใน อันลายนี้นะคะเวลามองผ่านกล้องนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าทำด้วยตัวเองเป็นเป็นคนที่ถือทำอยู่เราจะมองเห็นช่องที่สอดนะคะด้านในบิดพลิกริบบิ้นนะคะไปสอดที่ช่องด้านในตรงนี้ยังไม่ต้องดึงให้แน่นเพื่อเราจะได้สอดได้ง่ายๆนะคะ แต่จำจำไว้ว่าไปเส้นไหนออกเส้นนั้นนะคะ จะได้ไม่ผิดช่องแค่นั้นเองนะคะ ถ้าผิดช่องก็ดึงออกมาสอดใหม่ วนเลยทั้งแปดเส้นเลยนะคะ อ่ะเส้นสุดท้ายเส้นสุดท้ายก็จะสอดยากนิดนึง ปึ๊บ แต่ถ้าเหลือรูไว้แบบที่เซฟบอกอ่ะ ก็จะไม่ยากนะคะ จับให้ลงล็อก อ่าโอเคพอลงล็อกแล้วทีนี้เราก็จะเริ่มทำการดึงค่ะเพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปให้ดูที่ปากด้านบนเป็นหลักนะคะ ถ้าทำถูกต้องเดี๋ยวด้านบนจะชิดกันสวยงามนะคะ ถ้ายังไม่ชิดแปลว่าหลวม ยังหลวมอยู่นะคะค่อยๆดึงจะจะไม่ดึงเส้นไหนแน่นหรือหลวมจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียรูปทรงได้ โอเค เสร็จแล้วนะคะแบบนี้ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมาเสร็จแล้วนะคะพลิกกลับมาค่ะทำการสอดเก็บริบบิ้นที่ก้นนะคะอันนี้ความยาวเซฟบอกเผื่อมือใหม่แล้วนะคะคนที่ทำหลวมกว่าก็จะมีความยาวเหลือนะคะแต่ถ้าใครทำคล่องแล้วจะลดลงนิ้วหนึ่งก็ได้นะคะ แต่อันนี้เซฟชอบเหลือเผื่อไว้ดึง มันถนัดดีนะคะแต่ใครอยากประหยัดริบบิ้นจะลดลงนิ้วหนึ่งก็ได้นะคะ แต่มันจะแบบพอดีเป๊ะมากเลย ต้องดึงแบบกระชับเลย อ่าโอเคสอดเก็บริบบิ้นเลยตรงตัวนะคะ อ่าเสร็จแล้วตัดค่ะ ตัดส่วนเกินออกได้เลย ปั๊บ ปั๊บ โอเค ก็จะได้เป็นทรงกุหลาบตูมออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งนะคะ อ่ะ เราก็จะใช้ลูกไม้นะคะ เลือกมาหนึ่งสีนะคะ จริงๆมีหลายสีแต่ลูกไม้ตัวนี้ค่อนข้างจะเริ่มขาดตลาดแล้วในช่วงนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ ลูกไม้จะมาเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ย้ำก่อนว่าจะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ถ้าเป็นถุงอิ่ม เขาเรียกอะไรถุงอิ่มซับนะคะ จะเป็นไซส์ไซส์เล็กนะคะ ถุงอิ่มซับจะเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ อ่า ถุงอิ่มบุญจะเป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้แบบนี้นะคะ ไซส์เล็กจะทำไม่สวยนะคะ สำหรับถุงอิ่มบุญนะ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วแหวกค่ะ จะมีรอย แหวกตรงกลางแบบนี้ เห็นไหม จับทบเข้าหากันเลยแบบนี้ เสร็จแล้วตัดได้ที่ที่ส่วนเกินออกก่อน อืม อ่ะ นะคะ แล้วก็ทำการยิงกาวเข้าไปค่ะ ปึ๊บ แบบนี้ ยิงเข้าไปตรงกลางเลยนะคะ เสร็จแล้วติดลงไปเลยนะคะ ปึ๊บ กดไว้แป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ กดไว้นิดนึงให้กาวแห้ง ไม่ดีดตัวขึ้นมา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะแต่งที่ขอบข้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวขอบข้างเนี่ยจะทำให้มันดีดตัวออกมา มันจะยาวไปหรือยังไง เราตัดออกนิดนึงนะคะ เราตัดออกนิดนึง ดูให้พอสวยนะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่ายาวไป เราก็ตัดออก อืม ติดเข้าไปใหม่ อ่ะ เอาแต่พอสวย ดูทรงให้สวยงาม ถ้ายังยาวเกินตัวไหนตรงไหนยาวเกิน ตัดออกเลยนะคะ นิดนึงนะคะ สำหรับรูปทรงนี้นะ อ่ะ เราดูพอให้สวยกระชับถูกใจเรา นะคะ อันนี้ถูกใจเซฟแล้วนะคะ โอเค ได้แบบนี้ตามนี้ถูกใจแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการแต่งด้วยนี่ค่ะ ปอมเส้นสีขาวตัวนี้นะคะ ยิงไปเลย ที่ตรงกลางระหว่างยอดแหลมกับยอดแหลมบนกับยอดแหลมล่าง นะคะ ยิงตรงกลางไปเลย นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องมาก อ่ะ เอาปอมมาแต่ง ยิงให้รอบเลยนะคะ วิธีการใช้ปืนกาวนะ ไม่ให้มันเป็นใยนะ เอาหัวปาดไปเลย เอาหัวปาดกับชิ้นงาน ถ้าเอาหัวปาดได้มันจะไม่มีใย ถึงถ้ามีก็จะแบบว่าน้อยที่สุดนะคะเพื่อน มีไกลไม่คม <laughs> ใช้ไปใช้มาเผลอเอาไปตัดลวด อันนี้ขั้นตอนนี้ก็ด้วยความว่า เทปผ้าเนี้ยเขาเขาเรียกว่าไงอ่ะมันโปร่งเนาะก็ต้องระวังร้อนมือด้วยนะคะ แปะไปแปะให้รอบเลย แบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วน่ารักและเริ่มน่ารักละอ่าต่อไปนะคะมาถึงขั้นตอนการติดโบนะคะเราก็จะใช้ดิ้นนะคะ ตัวนี้ตัดความยาวแบ่งไว้ให้แล้วใครจะซื้อเป็นใจก็ไปตัดเองได้นะคะแปดนิ้ว นะคะตัดความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะดิ้น นะคะใครจะซื้อเป็นมัดเล็กแบ่งขายนี่ก็มีนะคะแต่คนใช้ไม่เยอะเนาะ อ่ะจับทบครึ่งดูนะคะ แบบนี้ แล้วก็แบ่งเป็นผูกโบนะคะ จับ ลักษณะนี้ ซ้ายทับขวา นะคะจับซ้ายมาทับขวาแล้วกลีบด้านซ้ายวน เข้าที่ช่องแล้วออกขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะ ดึง ดึงชายลงจะเอาโบใหญ่เล็กขนาดไหนแล้วแต่ความชอบเลยแต่สำหรับเซฟลายนี้เซฟว่า เอาไว้ใหญ่หน่อย จะสวย นะคะ ปึ๊บโอเคได้แบบนี้ โอเค อ่ะดึงพอเราชอบแล้วดึงนะคะเสร็จแล้วนำหยดน้ำนะคะมาร้อยที่ปลาย ตุ้ม นะคะ แล้วก็มัดให้ปลายที่สุดทำเป็นเลขหกนะคะ ทำเป็นเลขหกแบบนี้แล้วเอาปลายอ้อมไปด้านหลังแล้วสอดขึ้นรูมานะคะ อาจจะเล็กนิดนึง มองไม่ชัด อ่าแล้วก็อย่าเพิ่งรูดนะคะเลื่อนเขาไปให้ปลายที่สุดที่จะปลายได้แล้วค่อยรูดให้แน่นนะคะ อ่าเสร็จแล้วก่อนจะมัดอีกข้างหนึ่งดู นะคะให้เท่ากัน ปึ๊บใส่เข้าไปนะคะ มัดอีกหนึ่งข้างทำเป็นเลขหกนะคะอ้อมไปด้านหลังแล้วก็สอดขึ้นรูมา อ่ะก่อนจะดึงให้แน่น จับวัดดูก่อนว่าชายเท่ากันหรือยังนะคะถ้ายังไม่เท่ากันก็ดึงให้เท่ากันถ้าเท่ากันแล้วก็โอเค อ่ะดึงให้กระชับเลยแล้วก็ตัดชายออกเลยนะคะ แบบนี้อ่า โอเคเสร็จแล้วทำการแต้มกาวนิดหน่อยค่ะไม่ต้องมากนะคะ แล้วก็นำไปติดได้เลย อืมติดได้เลยแล้วก็จัดแต่ง ทรงตอนติดกาวเราสามารถจับดัดรูปทรงตรงปลายนี้ได้ก็จับเลย อ่า นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ดอกไม้ตกแต่ง จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ ก็แต้มกาวไปตรงกลาง เสร็จแล้วก็นำดอกไม้มาติด ปึ๊บ อันนี้จะเป็นดอกอะไรก็ได้นะคะ อ่า เสร็จแล้ว แน่นเสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ถุงอิ่มบุญของเรานะคะ น่ารักไหม สำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดนะ กดเลย กดเลย เดี๋ยวติดตามกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย